สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีกันเช่นเคยนะครับวันนี้มาพบกับเรื่องหมูหมู Channel นะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันทั้ง2ช่องทางกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับพอดีเห็นไฮไลท์แล้วนะครับพอดี จะพามาดูวันนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ ที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับกับหมูหลายๆท่านนะครับแต่ก็เป็น สิ่งเตือนใจแล้วก็สิ่งที่ควรระวังนะครับที่อาจจะเกิดในหน้าร้อนนี้นะครับ ก็คือหมูนะครับมี สภาวะคลอดก่อนกำหนดนะครับคลอดก่อนกำหนดในที่นี้คืออยู่ในช่วงเวลาที่ยังไม่ปลอดภัยนะครับก็คือคลอดก่อน15วันนะครับ คลอดก่อน15วันแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ หมูในท้องนะครับ สภาวะหมูในท้องคือยังไม่สมบูรณ์พอที่จะออกมาลืมตาดูโลกได้ นะครับก็มีตายนะครับหมู คลอดอยู่ประมาณ เกือบ10ตัวนะครับแต่ ตอนนี้เหลืออยู่3ตัวแต่ สภาพก็ไม่น่าจะ อยู่ได้ไม่นานนะครับเพราะว่าอาการหมูที่ทยอยตายไปก่อนหน้านี้ก็ มีอาการอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดูหนังเขาก็ ยังไม่สมบูรณ์นะครับเป็นหมูที่ รอกำหนดคลอดที่แท้จริงอยู่นะครับแต่ก็มีที่เป็น ไม่สมบูรณ์ในท้องบ้างนะครับ ก็ มาแชร์ประสบการณ์แจ้งเตือนกันนะครับมาพูดคุยสนทนากันนะครับว่าเมื่อในช่วงสภาพอากาศหน้าร้อนแบบนี้นะครับเราควรจะดูแลหมูเป็นพิเศษนะครับ แต่ตัวนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ว่าจะละเลยนะครับผมก็มีระบบน้ำหยดนะครับดูแลอย่างดีนะครับแต่ก็ด้วยสภาวะอากาศที่ปีนี้นะครับร้อนมากร้อนเป็นพิเศษนะครับ ร้อนจนถึงขั้นที่ว่า ยังคิดอยู่ในใจอยู่เลยว่าหมูอย่าเป็นอะไรในช่วงท้ายๆเลยนะครับ ก็เกิดเหตุการณ์นี้จริงๆนะครับก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับทุกคนนะครับก็ สอดส่องดูแลหมูนะครับให้ดูอาการนะครับดูอาการหมูอยู่ ช่วงระหว่างคลอดดูอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าในช่วงระยะเวลาประมาณสัก10 กว่าวันที่ก่อนคลอดนี้หมูจะมีอาการที่ สามารถคลอดก่อนกำหนดได้เลยนะครับ ลูกหมูอาจจะสมบูรณ์บ้างหรือ บางท่านก็มีคลอดนานกว่านี้ก็มีนะครับอยู่อายุครรภ์ยังไม่ถึง เหลือตั้งเป็นเดือนแต่คลอดออกมาก็ มีรอดก็มีนะครับพวกนี้ก็ดูอาการน่าจะดีกว่าพวกที่ ตายไปก่อนหน้านี้นะครับก็ดีอยู่นะครับแต่เราก็จะประคองเดี๋ยวผมจะลองให้กินนมดูนะครับ รกน้องอะไรก็ออกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนแม่ก็ ทำตามปกตินะครับตามยาให้ครบนะครับ แล้วก็นะครับอย่าลืมนะครับ อาบน้ำให้หมูนะครับทำเป็นไปได้ก็เช้าเย็นนะครับช่วงเช้าก็ไม่เช้ามากก็สายๆช่วงเย็นก็บ่ายๆนะครับ เพื่อจะลดความเครียดนะครับอาการนี้นะครับก็คือการ เกิดสภาวะเครียดสะสมนะครับตัวนี้จะเป็นเครียดสะสมจะไม่เป็นเครียดเฉียบพลันนะครับเพราะว่า มีอากาศร้อนที่เป็นแบบนี้มาได้สักพักใหญ่แล้วนะครับแล้วก็เกิดความเครียดวันละนิดวันละหน่อยนะครับแล้วเกิดสภาวะ ในครรภ์ ผิดปกตินะครับก็เลยทำให้ จะเรียกว่าแท้งก็เป็นไปได้นะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดแล้วกันเพราะว่าช่วงการแท้งอาจจะเรียกใช้ในช่วงระยะเวลาอายุครรภ์ยังอ่อนๆนะครับช่วง นี้ผมขอเรียกว่าคลอดก่อนกำหนดก็แล้วกันนะครับ ก็ให้ ดูดีๆนะครับช่วงนี้ก็ลูกหมูก็ยิ่งถูกนะครับยิ่งถูกอยู่เพราะว่า ถ้าได้ไม่คุ้ม เท่ากับที่เราต้องการมันก็ทำให้เราขาดทุนนะครับอย่างรอบนี้ก็ขาดทุนนะครับเพราะว่าหมูอย่างน้อยๆก็ได้สัก เกือบ10ตัวก็ยังอย่างน้อยก็ได้ค่าหัวอาหารนะครับค่าดูแลค่าต่างๆก็ยังดีแต่นี่มันแทบจะไม่ได้เลยก็ถือว่าขาดทุนไปแล้วกันก็ต้องสู้ต่อไปนะครับอย่างที่ผมว่ามาในหลายคลิป ก็อาจจะมีทิศทางที่ดีบ้างนะครับแต่ว่าข่าวแว่วๆมาว่าพระนี้ก็จะลงอีกแล้ว ก็ไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้แล้วนะครับก็ ขอให้ ดูกันไปอยู่กันไปอย่างนี้แหละครับก็ไม่เสียหายเท่าไหร่หรอกนะครับก็อย่าเพิ่งนำเข้าหมูที่ในราคาแพงๆก็หยุดยั้งไว้ก่อนนะครับก็ใช้หมูตัวเองไปก่อน ก็เพื่อจะได้ลดความ ก็ลดเงินลดทองเรานั่นแหละครับก็ยดใช้ให้ประหยัดมากขึ้นนะครับเพราะว่า ช่วงนี้หมูมันราคาถูกได้ไม่คุ้มเสียนะครับก็ ระมัดระวังในการใช้เงินใช้ทองกันด้วยในช่วงนี้นะครับ ก็รออีกนิดนะครับเห็นข่าวแว่วๆมาก็ใกล้แล้วนะครับใกล้ที่ราคาหมูจะ ดิ่งขึ้นแล้วนะครับเพราะว่าหมูเริ่มในท้องตลาดเริ่มขาดนะครับคนก็ไม่เลี้ยงนะครับก็ คนใดที่สามารถพยุงอยู่ได้ด้วยขาตัวเองก็ รอวันได้กำไรแน่นอนนะครับ ก็พามาดูนะครับในช่วง พบค่ำพอดีทำคลอดมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับก็ จนพบค่ำแล้วก็น่าจะหมดแล้วแหละครับเพราะว่าน้องหรือว่ารกก็ออกครบแล้วนะครับ ก็เหลือ3ตัวนะครับก็ไม่รู้จะรอดจะลองให้กินนมดูนะครับ ก็เอาไว้พบกันใน EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันทั้ง2ช่องทาง เรื่องหมูหมู Channel ทาง YouTube เรื่องหมูหมูเฟซแฟนเพจทาง Facebook ฝากกันด้วยนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ